กูคุ้นที่นี่มากเลยนะ
ทำไม
ทำไมครับ ปกติกูดิฟรถอยู่ตรงกลางตรงนู้น จี ที เอ เรากำลังจะไปเชียงใหม่ครับ ในช่วงสถานการณ์โควิด กูก็จะไปเที่ยวไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ตอนนี้เราอยู่ที่ดอนเมืองไปถึงนู่นก็เที่ยง ตอนนี้เก้าโมงอีกสามชั่วโมง
อ่า
กว่าจะขึ้นเครื่องก็สิบโมง
จริงๆเราได้ตั๋วถูกมากเพราะว่า
ผู้โดยสารโปรดทราบประกาศเรียกขึ้นเครื่องครั้งสุดท้ายจากสายการบินแอร์เอเชียครับ
เกือบไม่ได้ไปครับ เกือบไม่ได้ไป
เออเกือบไม่ได้ไปเพราะว่าโควิดด้วย
เออ มันเลื่อนใช่ไหม เป็นการเที่ยวครั้งแรกหลังจากกลับมาจากโควิด
เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนปะ
เคย <laughs> ต้องตอบว่าอะไรถึงจะพีค
กูถามเฉย
เอ่อตอนนี้ก็ไม่มีเรื่องคุยแล้ว เดี๋ยวไปเจอเชียงใหม่ครับ
And breathe normally.
สวมหน้ากากให้ตัวเองก่อน
Please keep low and follow the path lights.
อยู่ไหน อยู่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่พักแล้วครับเฮียนั่งเครื่องอย่างเหนื่อยบินเร็วมากเลยนะ
เขาซิ่งมากอะกัปตันอะ
เออ
แบบแม่งเหยียบมิดเลยกัปตันเหยียบเงี้ย โอ้โห
ขับเป็นรถเมล์นะเฮีย
ไม่ไหวเหี้ยไฟดงไฟแดงแม่งไม่จอดเลย
ไอ้ แผนของเราวันนี้ก็คือ นอนยังไงครับ ทำอะไรครับกูไม่รู้
เราจะไปคาเฟ่กัน
อ๋อเราไปคาเฟ่ใช่ไหม
เออ
คือไฮไลท์
คาเฟ่รอบเมืองฮะ
ไฮไลท์มันอยู่ที่ตกดึกตกค่ำของวันนี้
เราจะมากินอะไรคุณบูม
ข้าวซอยครับ
ซอยไหนอะ
ซอยนู้น
ไหนคนลองเล่นมุกเกี่ยวกับเชียงใหม่มาสักมุกดิ
เอ่อ ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
ชายสี่
หมี่เกี๊ยว
<laughs> ผามผามผาม
มึงไม่เข้าเฟรมอะไรจัดเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวซอยนิมมานนะฮะ
น่ากินมาก เหลืองอ่อยไปหมด
คุณสั่งอะไรอะปัง
ข้าวซอยเนื้อตุ๋นชิมก่อนชิมน้ำเปล่าๆก่อน
เสือแพลนจะกินด้วย
เฮ้ยกูรอ react แบบสะดุ้ง react ต้องแบบสะดุ้งแบบโอ้โหมะอร่อยจัง
ข้าวซอยครับ ก็ก็ข้าวซอย
อันนี้ผมสั่งข้าวซอยกุ้งมาครับ น่ากินมาก เดี๋ยวจะชิมให้ดู
อร่อยจัดเลยคุณไอครับ
Very good อร่อยครับ อร่อย
คนที่มาเชียงใหม่แล้วผ่านมาแถวนิมมานก็มากินได้ข้าวซอยนิมมานรสชาติโอเค อร่อยเลย ราคาก็ไม่ได้แรงมากประมาณ
อืม
ร้อยต้นๆใช้ได้ ท้ายลองครับไม้ลอง ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Transit Number eight
ใช่ร้านนี้โด่งดังมากในโซเชียล
เออเออมึงอะไรเนี่ย ข้ามุถ่ายอยู่ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันต่อ แบบชิคๆแบบว่าฮิโกมาเซนากาซามาเซแปลว่าสวัสดีขอบคุณครับ
พับเพียบ
ร้อนไหม ร้อนนะ
คนอ่ะนี่มันมีคนแล้วมีคนแล้ว
โอ้โหตากล้อง
ผมว่าตากล้องบนโลกเนี่ยมันมีเยอะกันเกินไปแล้วนะ
ปาร์คลองโชว์ถ่ายรูปไม่เหมือนคนอื่นเลย โคตรชิค
มันแมสผมไม่ชอบ
อันนี้อะไร
ผมเป็นนอกกระแส แอร์เย็นครับ
แอร์เงียบเย็นจัดประหยัดดีต้องแอร์
ที ซี แอล ครับ ร้านร้านสวยวิวสวยร้านแบบดีเลยอ่ะสวยมีมุมถ่ายรูปเยอะมากกาแฟอร่อยขนมอร่อยดีดีหมดหมด
อ่ะ ถ่ายรูปสวยเออ วึบ
ตอนนี้เราอยู่ที่ที่พักกันแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวอีกสักแป๊บเราก็จะไปทานอาหารเย็นกันต่อแล้วคืนนี้ก็จะมีชิลเอาท์นิดหน่อยเล็กน้อยๆนานๆจะมาทีเชียงใหม่เก็บภาพความประทับใจมาฝากทุกคนแน่นอนช็อตสนุกสนุกช็อตมันๆมีแน่ของเพื่อนๆผมรอดูกันเลยแล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปสายบุญเราจะไปเที่ยวแบบสถานที่ท่องเที่ยวดังๆแล้วไปแบบขึ้นดอยไปวัดเดี๋ยวไปรอดูกันว่าเราจะไปที่ไหนเจอกันคลิปหน้าครับ
bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้ว
ไปแล้วครับ bye bye
ไหมจะไม่ได้ไปกินข้าวขึ้นห้อง
ไม่ขึ้นห้อง เจ็บ
ไปไหน
เจ็บ
ขอโทษ
ไม่ตลก
ไม่ จะขึ้นห้อง
คิดว่ากูไม่ไหวเหรอ ต้องอย่าดึงเสื้อ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming。